ไปเบิ่งสถานการณ์น้ำที่ เอ็ม เจ็ด อุบลราชธานีกันแน่นะครับเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะบ่ายนี้ท่านรองนายกจะลงมาเบิ่งพื้นที่ที่นี่และก็ที่สำคัญพี่น้องประชาชนบางหลายครอบครัวนะครับได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับเช้ามื้อนี้นะครับที่ เอ็ม เจ็ด อุบลราชธานีนะครับระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่สี่ เมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางหรือวัดได้อยู่ที่ แปด เมตร สี่สิบสี่ เซนติเมตรเวลา แปดโมงยี่สิบสี่ นาทีเวลานี้นะครับก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานหนึ่งเซนติเมตรนะครับรวมไปถึงระดับน้ำที่ เอ็ม สิบเอ็ด บี ที่ท้ายแก่งสะพือระดับน้ำอยู่ที่ หก เมตร แปดสิบสาม เซนติเมตรระดับน้ำแตะระดับน้ำตลิ่ง แปด เมตรลดลงจากเมื่อวาน หก เซนติเมตรนะครับส่วนที่ปลายทางก็คือที่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมระดับน้ำอยู่ที่ สิบสาม เมตร ยี่สิบสี่ เซนติเมตรระดับตลิ่งอยู่ที่ สิบสี่ เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตรซึ่งก็ลดลงจากเมื่อวานอยู่ที่ สามสิบหก เซนติเมตรตอนนี้คือระดับน้ำของปลายทางเนี่ยยังต่ำอยู่เพราะเป็นเมตรเลยนะครับซึ่งก็เป็นแนวทางที่ดีในการเร่งระบายน้ำโดยเช่นเดียวกันหลายคนกังวลว่าพายุโซนร้อนแมตโมนะครับตอนนี้เป็นจะไดกันตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณแรกำลังแรงบริเวณตอนบนของประเทศเวียดนามสีเฮ็ดให้พื้นที่ตอนบนของประเทศนะครับและก็ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและด้านรับมรสุมของภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม